สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจออีกแล้วเนาะ วันนี้เนาะผมก็ จะมาทำคลิปเนาะ โม้ให้ฟังอีกแล้วกัน อีกสักคลิปเนาะ เป็น EP 2แล้วกัน คลิปโม้ให้ฟังเนาะ วันนี้เนาะผมจากที่ผมฟังหลายคนเนาะ สายฟรีเนาะสายเติมน้อยเนาะที่ เขาชอบบ่นกันเนาะว่าไม่ได้ ได้เติมทานกันเนาะแล้วก็ฮีโร่ได้น้อยเนาะ ผมบอกว่าผมขอบอกเลยว่า ถ้าคุณทำตามผมนะ คุณได้แน่นอน ไร้เทียมทานเนาะแล้วก็ฮีโร่แชมเปี้ยนคุณได้เยอะแน่นอนเนาะ มาเริ่มกันเลย สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเนาะควรดูเนาะมา เริ่มกันเลยเนาะอย่างแรกเนาะที่คุณจะได้เนาะ ก็คือ สหพันธ์เนาะสหพันธ์โทเค็นพรีเมียมที่ใช้แต้มเนี่ยอะไรเนี่ยเครดิตเนาะเครดิตสีทองเนี่ยซื้อเนี่ย ผมจำได้เนาะผม1ซีซั่นผมจะแลกได้อยู่ประมาณ 6-7 ครั้งนี่แหละ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอันดับในการตีเมืองคุณด้วยนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความขยันเนาะเวลาที่พันธมิตรระดมพลเนี่ยคุณก็ส่งทหารไปเลยเนาะไม่จำเป็น ถ้าคุณแบบขี้เกียจแบบไม่มีเวลาอย่างเงี้ยคุณก็แค่ส่งทหารไปตีเอาแต้มนิดๆหน่อยๆก็พอเนาะ ถ้าคุณอยากได้แต้มมากกว่านี้คุณก็ส่งทัพเครื่องบินเนาะแล้วก็ส่งทัพหลักทัพรองเข้าไปเยอะๆเลยเนาะ ยิ่งคุณติดอันดับเนี่ยคุณจะยิ่งได้แต้มเครดิตเยอะเนาะสามารถแลกได้เนาะซึ่งซีซั่นได้เป็น10ใบเหมือนกันนะ ผมตีต่ำๆให้5ใบตีต่ำให้เลย มาดู เลือกฮีโร่รับจ้างเนาะก็จะมีโทเค็นพรีเมียมให้แลกอันนี้ขึ้นอยู่กับความขยันเลยนะ ว่าคุณขยัน ตีคนเถื่อนหรือเปล่าเนาะ ส่วนคลิปการตีคนเถื่อนผมก็เคยทำให้แล้วเนาะ นี่โทเค็นพรีเมียมเห็นไหม ก็1ซีซั่นมี30วันเนาะอันนี้ก็ได้ใบเลย30ใบเนาะ30ใบต่อ1ซีซั่นเนาะ อันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยขยันเนาะผมขี้เกียจแล้วล่ะ <laughs> ส่วนคนเหล็กเนาะคนเหล็กเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย1ซีซั่นเนาะมันจะได้เล่นอยู่ประมาณ3รอบเนาะ3 3 3 3 9เนาะก็ได้9ใบเนาะ สำหรับ1ซีซั่นเนาะเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ ทหารรับจ้างเนี่ยก็ได้แล้วเนี่ย1ซีซั่น30ใบอันเนี้ยแบบขี้เกียจเลยนะได้5ใบอันนี้35แล้วเห็นไหมอันนี้ก็9แล้วเห็นไหม40แล้วจะ40กว่าละ44แล้วเห็นไหม เนี่ยแล้วก็มี นี่ด้วยเนาะ ภารกิจตีเมืองเนาะอันเนี้ยจะแลกได้อยู่ประมาณ6-7ใบเหมือนกันผมตีไป5ใบ เนี่ยรวมๆก็ได้เป็น50ใบแล้วนะเนี่ยอันเนี้ยเฉพาะราคาเนี่ยที่คุณขยันเล่นเนี่ย ต่อไปเนาะคุณจะได้จากไหนอีกอะ ก็อีเวนต์เนาะเห็นไหม อีเวนต์ที่คุณได้เห็นไหมอันนี้ก็5 3เห็นไหม5 3 8 8 9 10 11เนาะ12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26เนี่ยเห็นไหม แค่นี้ก็26แล้วนะนี่ยังไม่รวม login ข้างล่างนะอันนี้5ใบ5ใบเนี่ย26ใช่ไหม36แล้วอ่ะรวมกับอันของเก่าอ่ะตีไป50แล้วกัน30 80นะ86แล้วนะเนี่ย อันนี้คือของฟรีเลยนะ1ซีซั่นคุณเนี่ยคุณได้86อันนี้ยังไม่หมดนะ ยังเหลือ นี่อีกนะเนี่ย ซีซั่นเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เอาแต้มซีซั่นในการแรกอ่ะเห็นไหมโทเค็นอีก5เห็นไหม นี่5อันนี้อีก5เป็น10เห็นไหม เนี่ย พอได้10ปุ๊บเมื่อกี้เท่าไหร่86ใช่ไหม96ละ96ใบละของฟรี ยังไม่รวมกิจกรรมนะ นี่นับกิจกรรมด้วยก็ไป เห็นไหมกิจกรรมนี้ก็ได้อีก5เห็นไหมเนี่ยโทเค็นพรีเมียม5ใบ ไปเท่าไหร่แล้ว101ใบเนาะ เทศกาลนี้กล่องนี้มีไหมอันนี้กล่องนี้ไม่มีเนาะมีแต่ทองอันนี้ไม่นับนะ เนี่ย1ซีซั่นครูได้แล้วเนี่ย105ใบอ่ะ101ใบอ่ะต่อ1ซีซั่นอ่ะนี่คุณก็ได้ประมาณเนี้ย อันนี้คือฟรีจ่าเลยนะ ได้ประมาณ20โลตอนเนี้ยก็คือเฮ้ยยังไม่ถึงนี่ว่าผมเพิ่งอยู่ที่วันที่14เองเนาะถ้า1ซีซั่นอ่ะคุณจะตกอยู่ประมาณ25องค์การถึง30องค์การ25ถึง29ไม่เกิน30หรอก ที่แบบนับเฉพาะอันที่แจกฟรีนะ เพราะเดี๋ยวถ้ามันรวมทองรวมอะไรด้วยที่มันแจกแล้วก็ของต่างๆที่มันแจกด้วยคุณก็1องค์การเงินแน่นอนอ่ะ1ซีซั่นอ่ะของฟรีอ่ะ นี่ยังไม่รวมนี่แล้วเนี่ยอีเวนต์อะไรนะเนี่ยไอชุมนุมฮีโร่อะไรเนี่ย ไปไหนวะ ที่มันแจกฟรีลืมอีกอันนึงเนี่ยเห็นไหม ไอชุมนุมฮีโร่เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็จะมีแจกนะของฟรีเห็นไหมแจกกี่ใบเนี่ย2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เห็นไหมอันนี้ก็แจกอีก15ใบก็เป็นเท่าไหร่116ใบเนาะ นี่ของฟรีนะ1ซีซั่นแจก116ใบเนาะประมาณนี้เลย แล้วก็อีกอย่างนึงน่ะ ถ้ารวมๆโดยทั้งหมดอ่ะมันเดี๋ยวคุณก็ต้องมีอันนี้อีกเนี่ย เดี๋ยวคุณก็ได้จากสัญญาฮีโร่อีกเห็นไหม ไอ้ตรงเนี้ย พอคุณได้จากสัญญาฮีโร่ตรงนี้คุณก็ต้องได้ฮีโร่สักตัว2ตัวแน่นอนอ่ะ พอจบ1ซีซั่นเนาะก็ได้1องค์การเงินนะผมว่า ต่อให้แบบว่าขี้เกียจเลยนะแบบ แต่ขยันส่งระดมพลหน่อยนะก็คือส่งทุกรอบอะ่ะคุณก็ตกอยู่ประมาณ1ซีซั่นคุณจะได้อยู่ประมาณ25อันอะประมาณเนี้ยไอ25ตัวทองเนาะ ของการสุ่มน่ะ พอคุณ25ตัวทองพอคุณขึ้นซีซั่น2เนาะคุณก็ทำอย่างเงี้ยอีกอะปุ๊บปุ๊บมันก็ตก25ใช่ไหมพอ25มัน25 5มันก็50แล้วอ่ะมันก็เกิน30รอบไปแล้วคุณก็ได้1องค์การเงินพร้อมกับ เกินมาอีก20โลเนาะ พอซีซั่น3คุณก็ได้อีก1องค์การเงินเห็นไหม แล้วมันก็จะเกินไปอีกพอซีซั่น4คุณก็ เป็นของ อะไรนะ เป็นเข้าสู่องค์การ3แล้วองค์การ3อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปเนาะเคยโม้ไปว่า ไร้เทียมทานมันชอบออกตอนองค์การ3เนาะ เห็นว่าสมมุติว่ามันออกนะคุณก็ได้1ไร้เทียมทาน1ตัวแล้วที่องค์การ3เนาะ พอคุณขึ้นสู่ซีซั่น 6เนาะแล้วซีซั่น5ซีซั่น6มาพูดไปงงไป ช่างมันเถอะเอาเป็นซีซั่น6แล้วกันเนี่ย คุณก็ขึ้นมา4แล้ว4 5แล้วอ่ะ4 4 5องค์การแล้วคุณก็ได้ตัว แชมเปี้ยนตัวไร้เทียมทานอีก1ตัวแล้วสำหรับสายฟรีนะ แค่นี้เองเนาะ สำหรับ ผู้เล่นสายฟรีเนาะแต่ที่คุณไม่ได้สักทีก็น่าจะเพราะว่าเพราะคุณไม่ค่อยขยันเล่นกันเนาะไม่ใช่ว่าไม่ขยันเล่นเนาะแต่ว่าคุณไม่ค่อยเข้ามาเล่นกิจกรรมเนาะ กับกิลเนาะกับในตัวเกมเนาะ ผมเห็นเพื่อนผมอะหลายคนนะเขาเล่นแค่2ชั่วโมงเองนะ <laughs> ต่อวันนะ คือแบบเข้ามาแค่แบบว่าส่งทหารอย่างเงี้ย เข้ามาส่งทหารเข้าระดมพลแล้วก็เข้ามา login เนาะเอารับของอะไรต่างๆเขาก็ บางคนนี่ทีมมันดีกว่าผมอีกนะ มันแค่เข้ามาส่งทหารนะแล้วก็เข้ามา login รับของเช็คอินอะไรต่างๆก็ออกไปอย่างเงี้ยเข้ามาสู้บ้างนิดๆหน่อยๆเก็บแต้มเอาไปแลกซีซั่นต่อไปเนี่ย แต่คนที่ได้น้อยกว่านี้นี่ผมว่าน่าจะแบบไม่ค่อยได้เล่นแล้วล่ะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากแค่นี้แหละครับผมถ้ามีข้อสงสัยหรือว่า ไม่เข้าใจอะไรเนาะ อยากรู้เทคนิคอะไรก็สามารถส่งข้อความไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบแน่นอนเนาะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับผมขอบคุณครับ